สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ ขอให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะ หัวข้อแรนดอมในวันนี้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกหนึ่งเดือน ไปดูกันเลยนะคะว่า ไพ่จะสื่อสารนะคะ หรือจะไกด์คุณในเรื่องไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยนะคะสำหรับข่าวดีและสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีกหนึ่งเดือน ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณเองนะคะ มีความรอบรู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ ใครที่ทำงานเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลการรักษาการดูแลนะคะ การให้คำปรึกษาแนะนำแพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณพยาบาลก็ดี หรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีนะคะ อ่าเป็นช่วงที่เราสามารถไกด์เป็นช่วงที่เราสามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือสร้างบุญสร้างบารมีอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้จะเซนส์แรงมากๆในอีกหนึ่งเดือนนะ เทวานุเคราะห์ประจำดาวเกตนะคะอ่าโลกหรือดาวเกตเนี่ยช่วงหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้คุณจะเซนส์มีเซนส์อะหวั่นไหวอ่อนไหวง่ายไวต่อการสัมผัส พลังงานที่คนทั่วไปสัมผัสไม่ถึง แต่คุณจะสัมผัสถึงในอีกหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้ก็คือจะเซนส์แดงนิดนึงนะ แล้วก็ มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณ มีความก้าวหน้า มีการที่คุณเองเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเป็นการเสียสละไม่ยึดติดปล่อยวางได้มีความเป็นกลางนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวคุณจะหนุนนำให้คุณไปเจอเรื่องดีๆ ชีวิตประสบพบเจอเรื่องดีๆนะคะ มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ การที่เราเป็นคนที่สำนึกรู้คุณนะคะ มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ ที่มันเป็นการสำนึกรู้คุณเป็นการขอบคุณเป็นการดูแลเป็นการช่วยเหลือ จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณนะคะ ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พิมพ์สี่สี่นะคะ รับพลังงานดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเยียวยาการรักษาสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น การเข้าถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ สิ่งที่เราสำนึกรู้คุณนะคะ หรือการที่เราเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา จะทำให้เรามีทรัพย์ปัจจัยสี่ที่พรั่งพร้อมที่บริบูรณ์พูนสุข มีเงินมีทองมีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดสาย มีทรัพยากรที่สมดุลกับชีวิตของเรานะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ